กรณีที่นักศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานีโพสต์คลิปวิดีโอขณะซื้ออาหารอีสานที่รถเข็นขายอาหารอีสานบนถนนคนเดินในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีในราคา100 บาทแล้วก็ขอใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งก่อนที่แม่ค้าจะคิดค่าบริการอินเทอร์เน็ตในการใช้สิทธิ์10 บาทรวมเป็นเงิน110 บาทก็ทำให้ไม่พอใจและรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบจึงอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาตรวจสอบ นายชาญยุทธวันดีพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีระบุว่าได้รับเรื่องร้องเรียนและเห็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์แล้วโดยได้เรียกนางเยาวเรศรัตนพรแม่ค้าร้านอาหารอีสานที่ถูกร้องเรียนมาชี้แจงและเปรียบเทียบปรับฐานจำหน่ายสินค้าเกินราคาป้ายที่ติดแสดงไว้ซึ่งกรณีของนางเยาวเรศเป็นรถเร่แผงลอยอัตราโทษปรับไม่เกิน1,000 บาทเบื้องต้นก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจกับนางเยาวเรศแล้วก็ยินดีให้ทำการปรับตามระเบียบค่ะก็อ้างบอกว่าเป็นการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการ ขณะเดียวกันก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการและไม่เอาเปรียบผู้บริโภคโดยเฉพาะการปรับขึ้นราคาสินค้าและไม่มีการแสดงป้ายราคาที่ชัดเจนซึ่งจะสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่องหากพบผู้กระทำผิดก็จะปรับและถอนออกจากโครงการเช่นกันค่ะ